สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกรกฎและลัคนากรกฎครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของดาวพฤหัสบดีถอยหลังนะครับ จากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกร กินระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนกับหนึ่งสัปดาห์นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ ถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกร และเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูความหมายของดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้สามารถ ต่อยอดพัฒนาในคำพยากรณ์ได้ เพราะไม่สามารถนำมาพูดได้หมดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าคลิปการพยากรณ์เนี่ย มี สิบสอง ราศี ดังนั้นเนี่ยต้องแบ่งให้ราศีอื่นด้วยเนาะ เพราะว่าไม่งั้นไม่สามารถ พูดได้แบบยาวอะไรแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีใครถามด้วย คือหมายถึงว่าเราพูดในในในด้านเดียวของเราคนเดียวเนี่ย เราไม่สามารถจะนึกคำถามได้หมดนะครับ แต่ว่าถ้ามีการถามตอบเนี่ยพูดเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ มีการถามตอบเนี่ย แต่อันนี้มันเป็นลักษณะที่ พยากรณ์อย่างเดียวเนาะ ไม่ได้เป็นการถามตอบเนาะ มันก็เลยต้องอาจจะรูปลัดนิดหนึ่งเนาะ ทีนี้ แต่ผมก็พยายามให้ให้ได้เต็มมากกว่าเดิมนะ เพราะว่าตั้งหนึ่งนาทีอ่าขอโทษนะครับ ประมาณสิบห้านาทีต่อราศีเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยแค่สิบนาทีเองเนาะ ทีนี้เป็นลักษณะที่ดาวพฤหัสบดีหมายถึง จริยธรรมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคุณงามความดีต่างๆ หรือเขาเรียกว่ากุศลกรรมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เกี่ยวพันกับ วัดวาอาราม พระสงฆ์องค์เจ้า ครูบาอาจารย์ การเรียนการศึกษา แพทย์นะครับ แล้วก็การรักษาพวก เขาเรียกว่าอะไร สมุนไพรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการ กฎหมาย ข้อบังคับ การบริหารนะครับ ทุกประเภท บริหารแผ่นดิน บริหารราชการ บริหาร อองค์กร บริหาร ในในสำนักงานนี้ครับ ทุกอย่าง และรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ยังรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของ กุศลกรรมเนาะ ประเพณีต่างๆด้วยนะครับ มันมันครอบคลุมเยอะมากๆ เอาแค่เป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะเบื่อนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับ ด้วยพื้นดวงวาสนาของคนกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ย เรามาดูดาวพฤหัสบดีจะมีสองเจ้าเรือน คือสองราศีที่ปกครอง ก็คือราศีธนูและราศีมีนนะครับ ดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีธนูเนี่ยจะหมายถึงภพอริของคนกรกฎนะครับ และภพสุภะในราศีมีนนะครับ จะมีดีหนึ่งเสียหนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะครับก็คือความยุ่งยากต่างๆนานาคือความไม่ดีทั้งปวงนั่นแหละรวมอยู่ในอริหมดเลยแต่เป็นปัญหาที่มองเห็นแก้ไขได้นะครับ ดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ หมายถึงคนกรกฎเนี่ยมักไม่ถูกกับผู้ใหญ่นะครับบอกว่าเลยดวงชะตาพื้นกำเนิดเลยโดยรวมนะครับไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะว่าคนแต่ละคนต้องแบ่งแยกคือต่อให้เป็นราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันแต่เกิดดวงดาวต่างกันนะครับไอ้ต้องเข้าใจก่อนอย่าง ต่อให้ราศีเดียวกันเนี่ย สามารถแบ่ง ฤกษ์ ออกเป็นสามฤกษ์ใหญ่แล้วก็มีฤกษ์เล็กกำกับและยังมีองศาสามสิบองศาในหนึ่งราศีด้วยดังนั้นเนี่ยละเอียดมากครับไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันหมดนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนอันนี้คืออธิบายเหตุผลทีนี้ เรามาดูในลักษณะของ ดาวพฤหัสบดีในธนูเนี่ยหมายถึงชอบเป็นปัญหากับผู้ใหญ่ หมายถึงว่าบางทีความคิดเห็นต่างกันยังมีตำนานชาติเวรในทางโหราศาสตร์ไทยได้กล่าวได้พูดกันไว้ว่าให้เป็นเคล็ดการพยากรณ์ว่า ดาวจันทร์เปรียบเหมือนลูกสาว ดาวพฤหัสบดีเปรียบเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อต้องเป็นพ่อด้วยนะครับ มันวางไว้อริแก่กันหมายถึงว่าไม่ถูกกันมีทัศนคติที่ต่างกันอย่างเช่น ดาวจันทร์เนี่ยไปเป็นชู้อ่าไม่ใช่เออเป็นชู้กับดาวอังคารนะครับแล้วทีนี้พ่อเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีไม่ปลื้ม ว่าลูกสาวเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ไม่ทำอะไรตามคำลองของธรรมเนี่ยครับไอ้เป็นโบราณเนาะอันไม่ใช่สมัยใหม่นะสมัยใหม่อยู่กันก่อนแต่งอะไรนู่นนี่นั่นมันเรื่องปกติแต่สมัยก่อนมันไม่ใช่ไงอ่าดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเขาจึงเป็นผูกตำนานแบบนี้ให้เราจำนะครับนักโหราศาสตร์ได้จำดังนั้นคุณเนี่ยจึงเป็นปรปักษ์กับผู้ใหญ่ง่ายต้องระวังนะครับในการ ประพฤติปฏิบัติตัวแล้วก็พยายามเข้าหาผู้ใหญ่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนวิธีการแก้ง่ายที่สุดนะครับคืออ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ทำตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองต่อไปอีกหนึ่งราศีสุภะหมายถึง พ่อแม่เหมือนกันหมายถึงผู้ใหญ่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยโอ้ดาวจันทร์เนี่ยค่อนข้างมีความสัมหมายว่าคนราศีกรกฎเนี่ยลัคนากรกฎเนี่ยมักมีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีทั้งที่เป็นภพที่ทั้งดีและเสียหมายความว่า ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะครับเออเป็นปัญหาที่กับผู้ใหญ่ใกล้ตัวกับผู้ใหญ่ที่เคารพกับผู้ใหญ่ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขแบบนี้มักมีปัญหากันมักขัดแย้งกันมักมีปัญหาไม่ลงรอยกันความคิดไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือถ้าอยู่ในบ้านคือพ่อแม่ถ้าอยู่ภายนอกคือวงศาคณาญาติถ้าอยู่ที่ทำงานก็คือหัวหน้าเจ้านายอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นคนค้าคนขายก็คือลูกค้าอะไรแบบนี้ แต่เขาไม่ได้ให้โทษเสมอไปนะและไม่ใช่ความคิดที่แตกแยกกันเสมอไปแต่มันอยู่ที่ดาวพฤหัสบดีไปสัมพันธ์กับดาวดวงไหนคู่มิตรคู่ศัตรูทำมุมร้ายกับดาวบาปประเคราะห์หรือไม่อันนี้เป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมเนาะก็คือไปไปฟังในรายเดือนต่างๆนั่นแหละทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในราศีกุมนะครับ ภพมรณะ ถอยหลังเข้าสู่ภพ ปัตตนินะครับ ซึ่งมีดาวเสาร์รออยู่แล้วเป็นเกษตรนะครับ หมายถึง มรณะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ หมายถึงสิ่งที่มันทำให้เดือดร้อน เสียใจ รำคาญใจ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกล เกี่ยวกับเรื่องของมันแบบสูญเสียครับ จากเป็นจากตายด้วยนะ พอถอยหลังเข้าสู่ภพ เรือนของราศีมังกรเนี่ยจะเป็นภพเรือนของปัตตานีก็คือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา ดังนั้นเนี่ยมีคำพยากรณ์ของดาวพฤหัสบดีถอยหลังด้วยนะครับ หมายถึงอันนี้คือโดดๆนะยังไม่เกี่ยวกับเรื่องของภพเรือน มันหมายถึงว่าการย้อนอดีตไปสู่ปัญหาไปถึงอุปสรรคที่เราเคยมี เพราะมันมาจากภพอริและ ปัญหาอุปสรรคนั่นเอง เลยทำให้มันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้มาด้วย ก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นแหละแน่นอน แล้ว เกี่ยวข้องกับ คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา แปลว่า มันมีการกระทบกระทั่งกัน เพราะดาวพฤหัสบดีไปเจอกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ ที่เป็นเพศตรงข้าม มันหมายถึงเพศตรงข้าม ดังนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเป็นเพศตรงข้าม และมาจาก คู่ครองที่เป็นก็หมายถึงเพศตรงข้ามด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเพิ่งถอยหลัง เอ่อ ขอโทษครับ เพิ่งมีการโคจรย้ายราศีเมื่อ พฤศจิกายนปีที่แล้ว หกสาม นะครับ ยังไม่ถึงปีเนี่ยนะครับ ประมาณห้าเดือนครึ่ง ก็เจออีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายเนาะ ที่จะอยู่ในราศีมังกรเนี่ย แล้วมากลุ่มกันเป็นคู่เปลี่ยนแปลง แปลว่า ตัวเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้ง คู่ครอง ทั้งผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ และรวมถึง การ ถ้ามันถอยหลังแบบนี้มันดีอย่างหนึ่ง ตรงที่ว่าถอยหลังจากภพร้ายเข้าสู่ภพดีไง มรณะมาปัตตนิแปลว่า เคย เคยเห็นละคร ยกตัวอย่างนะ เคยเห็นละครไหมที่แบบ พระนางเนี่ยเป็นศัตรูกัน เป็นขมิ้นกับปูนตอนแรกเนี่ย โอ้ย กัดกันทะเลาะกันใหญ่เลย ตอนแรกๆอะนะครับ ตอน ตอนต้นเรื่องอะ แต่เอาไปมารักกันเฉยเลย นั่นแหละเป็นลักษณะนี้เลยครับ มันหมายความว่าจากคู่กัดเป็นคู่จริง จากคู่กัดเป็นคู่ครองอย่างเงี้ยครับ อืม ส่วนผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน จากที่เคยไม่ชอบขี้หน้า หรือเป็นปัญหาแก่กันเนี่ย ดัน ดันแบบเคลียร์กันได้ พูดกันได้ ตกลงกันได้ครับ เออ มันเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ยังไง หมายถึงว่าจากศัตรูเป็นมิตรได้เลยนะ เออ พูดง่ายๆนะครับ เพราะว่ามรณะหมายถึง สิ่งที่มันสูญเสีย มันกระทบถึงจิตใจ มันไม่ดี มันทำร้ายบั่นทอนจิตใจเรา แต่พอเข้าสู่ภพปัตตนิแปลว่าร่วมหุ้น หมายถึงการรวมกัน ให้เกิดข้อที่ดีเกิดขึ้น คือพันธสัญญาด้วย ดังนั้นมันหมายถึงแบบ ตัดไม่ได้ขายไม่ขาด เหมือนกับแบบ ไม่มีมิตรหรือศัตรูอย่างถาวรเหมือนพวกการค้าที่เขาจะชอบพูดคำนี้ว่า ศัตรูหรือคู่แข่งขัน ไม่ได้เป็นมิตรหรือศัตรูอย่างถาวรมีการโป๊กันมีการเอ่อขอยืมกันมีการแบบว่า ช่วยเหลือกันในบางสิ่งบางอย่างบางโอกาสเออแบบร้านนี้ไม่มีไปดูร้านนั้นนะสิอย่างเงี้ยร้านนั้นอาจจะมีก็ได้หรือแบบเราไม่มีของอะไรอ่ะวิ่งไปขอร้านนั้นแล้วก็กินส่วนแบ่งอย่างเงี้ยครับมันเป็นลักษณะเนี้ยคือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นการโป๊กันนะครับในทางการค้าใครรู้ในวงเขาเรียกอะไรอ่ะ รู้จักพวกคำศัพท์พวกนี้หรืออยู่ในวงพวกนี้การค้าการขายจะเข้าใจนะครับ ทีนี้ เมื่อมีปัญหามีมันมีสองกรณีนะหนึ่งคือจากดีกลายร้าย อ่ะจากร้ายกลายดีกับอีกอันนึงคือจากดีกลายร้ายได้ด้วยนะครับมันหมายความว่าดาวพฤหัสบดีถอยหลังเนี่ยยังไงก็ให้โทษแล้วมาเจอกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูเป็นคู่พระคู่โจร มันจะเสียก่อนแล้วดีภายหลังดาวเสาร์หมายถึง ความ ยืดยาวถาวรความมั่นคงในระยะยาวก็จะได้ในส่วนนั้นแต่มันก็ต้องขัดแย้งกันก่อนละโดยเฉพาะมะเร็งราศีเกิดและลัคนาการเนิดแบบเนี้ยร้ายมากๆโดยเฉพาะเดือนกันยายนมีดาวเกตรองรับอยู่เล็งไปที่ดาวทั้งสองดวงแปลว่าให้แสงทั้งสองดวงฟื้นพลังให้ทั้งสองดวงฟื้นให้ดาวพฤหัสบดีที่เป็นนิดเนี่ยดีขึ้นนะครับกลายเป็นว่าอ่ะดาวพฤหัสบดีไม่ได้เสื่อมเลยนะครับกลายเป็นว่าดีขึ้นนะสำหรับอ่ามันหมายถึงพระเคราะห์คู่โหราศาสตร์ผมมี ในดวงชะตานะมีมีดาวสองดวงเนี่ยกลุ่มกันนะครับอยู่ในราศีมังกรดังนั้นเนี่ยผมจึงมาในทางนี้ถูกเวนี้นะครับมาสู่การพยากรณ์ได้แล้วก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเรียนแค่ประมาณครึ่งปีก็สามารถทำนายได้แล้วก็เปิดช่อง Channel ตอนนี้ประมาณจะสามปีละนะครับ ในในช่องนี้เนาะเออก็ รู้สึกว่าพฤศจิกาธันวานี้แหละครับก็จะครบรอบสามปีแล้วนะครับของช่อง Channel นี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เร็วมากๆเลยเนาะ เอ่อ ดาวพระเคราะห์คู่นี้คือคู่โหราศาสตร์แปลว่า ถ้าคุณได้คำได้ยินคำพยากรณ์นี้แล้วหรือได้ฟังแล้วเนี่ยเอาไปปรับประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวันคุณจะเกิดผลดีในระยะยาวได้มันหมายถึงไกด์คู่มือได้อะไรประมาณนี้ที่ดาวเกตเล็งกับดาวเสาร์มันมีทั้งดีและเสียเพราะมันเป็นดาวบาปเคราะห์มันหมายความว่าไป ไปให้แสงดาวเสาร์อะดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ก็คือให้โทษคือเหนื่อยหนักแบกภาระและความยืดเยื้อยาวนานนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจ มัน มันมีความหมายของมันอยู่แล้วแบบนี้แต่มันแค่ทำให้ทุกอย่างอะ ทวีคูณความร้ายลงนิดนึงแต่เรารู้แล้วเราแก้ไขได้ด้วยวิธีการปล่อยวาง ดาวพฤหัสบดีถอยหลังมาสู่ดาวเสาร์และเป็นนิดเสื่อมแบบนี้มันหมายถึงการเสื่อมเสียศีลธรรม เสียทุกสิ่งทุกอย่างในในความดีงามในความที่เป็นตัวเองอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆก็คือการ ปล่อยวางอย่ายึดติดอย่าคิดว่า ความคิดของเราถูกต้องเสมอต้องรับฟังผู้อื่นบ้างคือเปิดใจรับฟังผู้อื่นบ้างนี่คือวิธีการแก้ของดาวพฤหัสบดีถอยหลังเจอกับดาวเสาร์ และมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดมาซึ่งดีก็ได้นะร้ายก็ได้นะอยู่ที่ว่าเราเลือก คิดกระทำ แบบไหนคือมันอยู่ที่การเลือกการตัดสินใจการกระทำของเราอะนะครับว่าเราเดินเส้นทางไหนถ้าเราเดินถูกทางมันก็สำเร็จถ้าเดินผิดทางมันก็ล้มเหลวมันก็พลิกผันไปทางร้ายอะไรแบบนี้ครับเพราะว่า ในเดือนกันยายนเนี่ยดาวจะเกิดจตุสไดเกณฑ์นะครับคือมีดาวทั้งสี่เป็นกากบาทในราศีทวารเขาเรียกว่าราศีที่มีกำลังทั้งหมดเมษกรกฎ รวมถึงตัวคุณด้วย ก็คือตุลและมังกรสังเกตดูว่าจะมีสาดาวสี่ดวง นี้อยู่ทั้งสี่ราศี ดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษดาวเกตอยู่ราศีกรกฎดาวศุกร์อยู่ในราศีตุลและดาวเสาร์พฤหัสอยู่ที่ราศีมังกร ดังนั้นเนี่ยเป็นดวงที่แรงเป็นเดอ่าเขาเรียกว่าดวงพระรามเดินดงหมายความว่าเขาเป็นกษัตริย์แต่เขายังต้องเดินดงหมายถึงเดินเท้าอะครับปกติมีราชรถเข็นไปไม่ต้องเหมือนใส่เสลี่ยงมาอย่างเงี้ยนะครับนั่งอยู่บนเสลี่ยงเออนะครับก็ไปแบบสวยๆงามๆนะครับของตามท้องเรื่องก็คือเป็น กษัตริย์นั่นเองทีนี้หรือเป็นราชรถก็คือมีเกวียนม้าครับมีเกวียนต่างๆเนาะก็คือลากไปไม่ต้องเดินดินแต่พระรามเดินดงแปลว่ามันมีเรื่องมีราวมีปัญหาจึงต้องเดินด้วย ลำแข้งของตัวเองก็แปลว่าตัวเราเนี่ยจะจะเกิดความเดือดร้อนเกิดขึ้นต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองเพราะดาวพฤหัสบดีถอยหลังเนี่ยก็หมายถึงการเดินด้วยลำแข้งตัวเองนะเพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ยิ่งมาจากภพสุภาแปลว่าคนช่วยเหลือไม่ได้ช่วยเหลือไม่มี ถึงมีก็ช่วยไม่ได้อะไรแบบนี้ครับอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้อะไรประมาณนี้เพราะผู้ใหญ่อ่อนกำลังดังนั้นเนี่ยต้องพึ่งกำลังของตัวเอง นะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะทุกอย่างจะคลี่คลายได้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนตอนที่ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าโชคดีมากๆที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังแค่ประมาณหนึ่งเดือนกับหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นทุกอย่างก็จะเริ่มต้น ไปสู่ภาวะปกตินะครับค่อยๆตามองศาของดาวพฤหัสบดีไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นเนี่ย วิตกได้แต่อย่าตระหนกนะครับเพราะว่ามันแค่เดือน กับอีกหนึ่งสัปดาห์คือพูดง่ายๆว่าเราอดทนนิดนึงเหนื่อยยากนิดนึงทุกอย่างก็อยู่รอดปลอดภัยไปสู่สิ่งที่ดีได้อะไรประมาณนี้คือตกต่ำก็ไม่ถึงกับแบบ จมไปเลยอะไรแบบนี้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่า มันอาจจะแค่สะดุดเท่านั้นเออมันอาจจะเป็นแค่การสะดุดเท่านั้นนะครับยังไง ประหยัดให้มากๆเนาะเพราะว่าไม่มีใครช่วยเราได้บางทีการเงินเนี่ยเราต้องใช้ในการอุดรอยรั่วเพราะว่าเราไม่สามารถทำเองได้ทุกอย่างก็ต้องวานคนอื่นจ้างคนอื่น ซื้อเพื่อให้เขาสามารถทำแทนเราได้อะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเงินเป็นตัวสำคัญนะครับในประมาณ เดือนครึ่งประมาณนี้นะครับที่ที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังนั่นเองวันที่ยี่สิบแปดกันยายนหกสิบสี่เป็นต้นไปเนาะยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ